มีเงิน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท แต่อยากขับรถใหม่ป้ายแดง มารับน้องคันนี้ไปได้เลยค่ะ น้องคันนี้เป็น Toyota Revo Z Edition ตัวแคปนะคะ เกียร์ธรรมดาใช้เงินวันรับรถเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท พร้อมกับผ่อน แปดพันสี่ร้อย บาท ตลอดสัญญาแบบ เก้าสิบหก งวด ผ่อนจบรับเล่มกลับบ้านได้เลยค่ะ ได้กระจังหน้าแบบใหม่แบบ Z Runner พร้อมไฟหน้า multi-reflector ได้เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี มาพร้อมกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ภายในก็สุดเก๋มาพร้อมกับจอทัชสกรีนขนาด แปด นิ้ว แถมรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะคะ และที่สำคัญที่โตโยต้าทองรวยสีมาของเรานะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนอยากจะอัปเกรดเสริมเบาะแบบนี้ เพื่อให้นั่งสบายๆ ขนคนได้ ขนของก็ดีนะคะ ที่โตโยต้าทองรวยสีมาเรามีให้บริการด้วยนะ ขออนุญาตฝากแคมเปญโปรโมชั่นดีๆไว้ที่โตโยต้าทองรวยสีมาด้วยนะคะ โปรโมชั่นก็คือวันรับรถจ่ายเงิน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท และผ่อน แปดพันสี่ร้อย บาทตลอดสัญญา เก้าสิบหก งวดค่ะ โตโยต้าทองรวยสีมาของเรา เรามีทั้งหมด สาม สาขาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาสำนักงานใหญ่จอหอนะคะ สาขาปุใหญ่ แล้วก็สาขาบัวใหญ่นะคะ เอาเป็นว่าใกล้ที่ไหนลูกค้าสามารถเข้าไปใช้บริการได้ทั้ง สาม สาขาได้เลยนะคะ เพราะว่าทั้ง สาม สาขานี้เราเป็นโปรโมชั่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวนี้น้ำหวานต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้น้ำหวานด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แคมเปญดีๆ แคมเปญสุดปังที่โตโยต้าทองรวยสีมานะคะ เดี๋ยวนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ